สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนค่ะไปทำกิจกรรมที่สนุกสนุกกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรค่ะไปดูกันเลย ทุกคนคะมีคนแอบหลับด้วยค่ะนั่นก็คือน้องหมวยจากวิศวะนั่นเอง
ร่วมที่พิธีเปิดก่อนนะคะ คือเพิ่งมาถึงแบบนอนอยู่ไงแล้วแบบเพื่อนถึงแล้ว เดี๋ยวไปร่วมพิธีเปิดก่อนนะคะ น้องนีสวยจัง นี่ น้องบีมสวย ไอ้นี่เรื่องจริง กรมป่าไม้ เนี่ยมี something
ของที่มันใช้พื้นที่ครับอย่างเช่นมูลลูกครับที่มันต้องแล้วก็ลูกไหนลูกอย่างต่างๆนะครับ ซึ่งแบ่งมาแล้วดีเจนะครับเนาะ
บีบแบบนี้นะครับ
ทำไมเราต้องบีบด้วย
เพราะว่าตอนเอาถุงออกมันจะง่าย ดินจะไม่ยุ่ย
ค่ะ
นี่คือ เพิ่งมาเริ่มต้นครับ ก็ยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยๆไปเดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มใหม่
แบ่งกลุ่มเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปเอาต้นไม้กันนะคะ ก็คือเริ่มปลูกเลยเนาะอาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงที่ปลูกนะคะ เพราะว่ามือจะเปื้อน ทุกคนปลูกทำงานจริงเนาะก็เลยแบบ เดี๋ยวเจอกันค่ะ แต่มันจะมีใช่แต่มันจะมีอีกเขาหนึ่งเนาะที่แบบหัวโล้นเลยอะวันนี้เราก็มาเลยแบบมาทำกิจกรรมตรงนี้กันนะ
12 ตรงนี้นะคะ
ทหารนะคะ ไม่ใช่ทหารกรมป่าไม้
เหลืองเชียงรายค่ะ
ก็กำลังช่วยกันขนนะคะ เราแบ่งเป็น 13 ค่ะ คือตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้าน อะไรรู้นะปอะไรรู้นะ
ไม่รู้นะ
ปลู นะคะของที่เวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้ว่า ภูเขาบางลูกนะคะ ก็จะมีต้นไม้เต็มเลย แต่ยกตัวอย่างภูเขาลูกนั้นนะคะ แล้วก็จะมีอีกภูเขาหลายลูกเลยนะคะ ที่แบบค่อนข้างที่จะหัวโล้นนะคะ กิจกรรมนี้ก็เหมาะกับพวกเราอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะเรานะคะเด็กดีที่ไหนนะคะ ก็มาร่วมกัน
สภาลมหายใจ
กิจกรรมนี้กับสภาลมหายใจมชนะคะ อย่าไปลืมติดตามกันนะคะสำหรับใครที่สนใจปีหน้าน่าจะมีอีกก็มาร่วมกันได้นะคะ อุ้ยน่ารัก ต้นเหลือง ลงไปนี้ลงไป ใครแบบไปก่อนเลยนะคะตอนนี้เป็นแบบขั้นบันไดเด้อทุกคนเด้อ นี่นะคะเปื้อนหมดเลยนะคะ ต้นไม้ของน้อง เดี๋ยวขอไปปลูกต่ออีกนะคะคือตอนนี้คือแบบเปื้อนมากกล้องก็เปื้อนหมดเลยนะคะ วิวดีมากทุกคนนี่นะคะน้องนีแถวอะไรเอ่ย แถว4นะคะแบ่งเป็นแถว5 6 7 8 12แถวคนมาช่วยกันเยอะมากทุกคน นี่ก็คือพลังนะคะของการที่เรามีความสามัคคีต่อกันมาน้องนี่ เต๋ น้องๆเต๋ น้องงงน้องงงบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ใส่เอวด้วย สัมภาษณ์คนสวยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาร่วมปลูกต้นไม้สนุกไหม
สนุกค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแยมค่ะ
แยมคณะอะไรคะ
คณะรัฐศาสตร์ค่ะ
รัฐศาสตร์มีสาวสวยนะจ๊ะ อีกคนนึงเต๋
สวัสดีจ้า
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อนัตตี้จ้า
นัตตี้นะจ๊ะศิษย์เก่าหอรอมาร่วมปลูกต้นไม้ด้วยเช่นกันคณะ
คณะรัฐศาสตร์จ้า
รัฐศาสตร์เช่นกันค่ะเจอกันใน YouTube นะคะ <laughs> คือตอนนี้เราระหว่างที่เรารอต้นคือเนี่ยเป็นแถวของมุกนะ แถวยาวเลยแบบ แถว3นะคะก็ช่วยกันปลูกนั่นแหละนะคะแต่ว่าตรงนี้มันเหลือเยอะมากก็เลยรออยู่นะคะตอนนี้รอต้นเหลือง เพื่อที่จะมาปลูกต่อนะคะ ปาล์มระวังล้มนะ
จะเอาไปไหนเนี่ย
ไปแถว10
สไลด์ลงโชว์หน่อยดิ
เดี๋ยวกิ้งให้ดูเลย
พี่ปาล์มพี่ปาล์ม
เดี๋ยวกิ้งให้ดู
<laughs> พี่ปาล์มจากอกนะคะ
ตอนนี้เลย1 2 3
1 2 3
รถโรงพยาบาลต้องมา
<laughs> อุ้ย อุ้ย ไหลจริงอ่ะ นี่นะคะน้อง <laughs> โอ้โหมนุษยศาสตร์นะคะนี่ปลูกต้นอะไรอยู่คะต้นอะไรอยู่คะ
น่าจะเป็นจามจุรี
จีจุราม จามจุรี มุก5 บาท10 บาทก็เอานะคะ
นี่
เขาเรียกใคร เขาเรียกคนนี้นะคะคนนี้รัฐศาสตร์เขาอยากให้ซูมได้แค่นี้ค่ะกล้องแตกแล้ว ได้สวยมาก น้องน้ำฝนจากแมสคอมค่ะ นี่คือน้องหมวยจากวิศวะนะคะน้องหมวย say hi ค่ะ say hi บ๊ายบาย
ทุกคนคะและนี่ก็คือต้นลูกพลับนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นลูกพลับหวานนะคะ สามารถมาเก็บเกี่ยวแล้วก็ทานได้เลย แต่ต้นนี้นะคะเป็นต้นลูกพลับฝาดนะคะ จึงต้องนำมาผ่านกระบวนการนะคะทำให้หวานโดยการบ่มด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ หรือว่าการแช่ในน้ำปูนใสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังผู้รู้กันค่ะ
ลูกพลับนี่นะคะ
จะกินได้ก็ต่อเมื่อ
เราต้องเอาไปบ่มก่อน ก็คือเราจะไปบ่มกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
อ่าฮะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
อย่างเช่นใบไม้พื้นเมืองก็เอามาบ่ม
ค่ะ
เพื่อทำให้ลูกพลับเรามีรสหวาน
ดีความ
ทำให้พับเรามีรสหวาน
อ๋อ ก็คือต้องไปบ่มก่อนถึงจะมีรสหวานแล้วก็กินได้ ซึ่งถ้ากินจากตรงเนี้ย
คือเด็ดจากต้น มันฝาด
มันจะฝาดคอทั้งวันเลย
ติดลิ้น
แก้ไม่ได้ด้วยนะคะ ของชาวบ้านเขาเนาะ บ๊ายบายน้องลูกพลับกินไม่ได้ เสร็จแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับนะคะ เป็นขั้นบันไดลงไปอย่างนี้เลยทุกคน เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแต่ข้า ข้าแต่ข้า
มีหนึ่งนะคะมีสองค่ะไปค่ะ
บนดาวก็ดวงหนึ่ง คอยหมุน ผ่านไป
ตอนนี้เราล้างมือเสร็จแล้วค่ะ เย้ ก็คือทุกคนจะให้ดูว่าตรงนี้มันเป็นดอยจริงๆนะ เห็นป้าถนนเป็นสี
ชมพู
สี
ชมพู
ตรงนี้เป็นดอยอะไรคะ
ดอย
ดอยแววเวค่ะ เววะ คนนี้โสด คนนี้ก็โสดค่ะ
สดหัวสอง
โอ้โหดอกไม้บนดอยคือสวยนะคะ สวยมาก โอ้ยสวยจังเหมือนแบบหมู่บ้านจีนปะทุกคนสวยมาก เขาบอกว่าดอกทานตะวันจะหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์นะคะ เหมือนฉันที่หันหน้าเข้าหาคุณนะ
ฮัลโหล
อะไรนะคะ ลืมแล้ว อะไรสลานลมอะไรอ่ะ ของจากสันกำแพงนะทุกคนเขามาบริจาคให้ฟรีดีมาก เป็นโรงทานนะคะ คือรองเท้าทุกคนแบบเปื้อน นี่นะคะ คนแซ่บต้องกิน2ช้อนค่ะ ปั๊มหน้าปั๊มตา
เอาห้ามแบบพามาใกล้ก่อน
ผู้ซึ่งไม่ได้เข้ากล้องเลยนะคะ วันนี้ก็คือมะปางและบิมค่ะ
แต่ต้นตำรับเขาเปิดมา2 ปีแล้วเนาะใช่
เข้าสู่ช่วงถ่ายภาพ
แล้วกลับไป คือกลับไปมันคือดำอ่ะ
อุ้ยพี่หล่อมากเลยค่ะพี่ปาง ปี2ทุกคนแต่เราเผลอเรียกว่าปางอะแล้วแบบหน้าแตกชิบหายเลยอุ้ย อันนี้ต้นสน ค่ะ
โอเคครับปีหน้าเจอกันปีหน้าจะแจ้งข่าวเนิ่นๆนะครับ
ได้ค่ะ
ปีหน้าจะมี
มีความสุข บ๊ายบายค่ะ